พ่อไม่ต้องพูดพ่อพ่อ
พ่อไม่ต้องพูดหรอ
พ่อไม่ต้องพูด
แล้วพ่อทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทำอะไร
เอาพ่อพ่อทำนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลย
เออเอาพ่อแลบลิ้นมาได้ไหมเออ
ไม่ ได้เลย
เอาพ่อเอาลิ้นแตะจมูกได้ไหม
ไม่ได้
อืม
เลยไม่ได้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 เลย
เอาพ่อเอาลิ้นแตะหูได้ไหมเอ อ พ่อเอาลิ้นมาแตะตาได้ไหมเออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ ไหนกอดหม่ามี้ให้ดูหน่อย
ให้เขาทำมือตบๆอย่างนี้นะ
ใช
ตบ่ตบตบด้วยนะ เออ เออตาสองชั้นหนูมานี่คะวันเนี้ย
ข้างหนึ่ง
ใช่ตาขวาตาซ้าย
ไหนอัญญาอัญญาอัญญาทำหลับตาให้พ่อดูสิ นอนหลับทำเป็นนอนหลับทำนอนหลับนอนหลับ
หลับสักจอ
เป็นนอนหลับหลับตาด้วยนะ
โอ้ตบหลังเลยนะ
กำลัง มาหมายว่าเรา
เวลาลูกกอดนี่มันเหมือนแบบชาร์จพลังนะ
ไปกอดแม่เธอไป
เออมาม่าคงไม่ไม่เอาแล้วแหละ ไม่ต้องการพลังแล้วต้องการตังค์อย่างเดียวตอนนี้
หันควบเลย นี่มีน้ำจิ้มเผ็ดสมบูรณ์อยู่
ไอวาทำไมกลายเป็นอย่างนี้อะลูกฮะ
มาผสมน้ำจิ้มของของของตัวเองไปนะ
ใครแกล้งหนู โอ้ พ่อถอดให้พ่อถอดให้พ่อถอดให้ พ่อถอดให้พ่อถอดให้พ่อถอดให้ ดูดูดู ไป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 
มีมีใช่ไหม เออ แม่ไปกินข้าวแล้วใช่ไหม กินเสร็จแล้ว ได้ไปเรียกเสร็จแล้วเลยเอาจะไปให้เขาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มเท เขากำลังล้างจาน หนึ่งของพี่ฟ้ามาเลย
ยายพี่อยากจะกินนูโด้ พี่อยากจะกินนูโด้
ใส่กับพ่อ เออนั่นแหละ
ไม่ชอบตลกแล้ว
นุ่งพ่อ นุ่งพ่อ
สวัสดีพี่
สวัสดีพี่
ว่าไง ทำอะไร
ว่าไงทำอะไร
ว่าไงตัวตึง
ไม่ชอบอะไรเลยไม่ชอบอะไรแล้ว
เสียงอะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวพี่
เอามีเหรอทำไมมีแต่มีแต่ผมล่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่นี่ เออไม่ชอบแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
ไม่ชอบ
อ้าว ตาเราอยู่ไหนเนี่ยปิ๊งปิ๊ง
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
แน่ใจเหรอ
ตาเราอยู่นี่เอง
ฮะ หอมเปียกแล้วตื้อตื้อ
ไม่ชอบ
นี่ไงสองข้างเลยโอ้เท่จริง
ไหนสองใส่สองโอ้โห
เท่
พ่อพ่อไม่ต้องพูดพ่อพ่อ
พ่อไม่ต้องพูดหรอ
พ่อพ่อไม่ต้องพูด
แล้วพ่อทำอะไรได้มั่ง
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทำอะไร
เอาพ่อพ่อทำนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำนี้ได้ไหม
ไม่ได้เลย
เออเอาพ่อแลบลิ้นมาได้ไหมเออ
ไม่ ได้เลย
เอาพ่อเอาลิ้นแตะจมูกได้ไหม
ไม่ได้
อืม
เลย ไม่ได้เลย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 
เอาพ่อเอาลิ้นแตะหูได้ไหมเอ อ พ่อเอาลิ้นมาแตะตาได้ไหมเอ
ไม่ได้เลย
อ ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ทำเลย
เราเราไม่เอาลิ้นมาแตะ
เอาไปแตะแตะน้องพีได้ไหมเออ
เอามาแตะเสื้อมาพับติไม่ได้แตะเสื้อเราบี
เอามาแตะพิธีดีกว่า
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาเอามา ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
ชอบเลยอ่า